เทศน,นาเรื่องเรื่องภาวนาเพราะนาจะพูดถึงเรื่องจิตอันอื่นใครก็พูดมากมายแล้ว,ลวเราเทศจะก็รวมเข้ามาหาจิตเดียวเด้ยอยานี้ <c oughs> จิตเป็นของฟื้หัดยากเป็นการลำบากเรื่อเกิน จิตในเมื่อฝึกหัดไป้แล้วอยู่ที่แล้วเป็นของง่ายแต่คนที่ฝึกหัดจิตอยู่แล้วกลับไม่ชอบอยากจะให้จิตอุ่นอยากจะจิตยุ่งพระองค์เทศสนาว่าจิตตัสสะดมัสโตดามะเอเอธรรมโทสาธุ จิตตาจะได้มโทษสาธุทันวานนั้นจิตที่ทรวรานฝึกฝนอบรมดีเป็นของดีมากท่นานวานเพราะเหตุจิตเป็นของรักษาได้ยากนั่นเองเข้าใจว่าเป็นอย่างนั้น <c oughs> ไไแต่ไหนแต่ไดมาจิตของเรารักษาไว้ไม่ได้ยุ่ไม่อยู่ในที่เดียวแล้วก็ไม่รู้จักตัวด้วยว่าไม่อยู่วิ่งว่อนสระพัดทุกอย่างเที่ยวอ,อย่างนั้นโดยเข้าใจว่าจิตว่อนนั้นเป็นความสบายมุนว่อนนั้นเป็นความสบายเป็นความสุข ท่นานพาวิ่งว่อนหลายอย่างเหมือนกับคนที่เคยเที่ยวอยู่แต่บ้านนั้น,นลำขาดเที่ยวบ้านใต้บ้านเหนือเที่ยวเมืองไกลเมืองบ้านไกลบ้านไกลนกั่นเข้าใจว่าความสุขการเที่ยวมันต้องคนมีเงนินมนีช่วยหน่อยแต่เงินก็ต้องเราเป็นคนหา ต้องใช้เงินใช้จ่ต่างแต่ก็เราเป็นคนหาเงินไม่ใช่มาเองหามาแล้วก็ไม่ใช่เงินไม่จะใช้เมื่อไรเอาต้องคนเป็นคนใช้เงินอีกเหมือนกันแต่ก็เข้าใจว่าสบายเราเป็นคนหาเราเป็นคนใช้เราเข้าใจว่าเป็นนายเงินแค่ที่จริงนัิน เราเป็นค้ค่าเงินดังหากเาเป็นค้นหาแล้วก็เป็นคนรักษาแล้วก็เป็นคนใช้เงินอีกลองคิดดูไม่ใช่เป็นคีค่าเินนึไม่ได้เป็นาทาสุของเงินนึนั่นแหละเข้าใจว่าเป็นความสุข <c oughs> จิตก็เหมือนกันมันเที่ยวเหนือเที่ยวใต้ เที่ยวไปในที่ต่างๆชอบแทรกไม่มีหยุดยัง้งนั่นแหะเข้าใจว่าความสุขของใจ <c oughs> ความสุขอันนั้นน่ะเข้าใจว่านั้นความสุขขั้นจิตขเขาเอาฝึออกฝนอรมได้แล้วอยู่คงที่ เข้าใจว่าไม่สบายเข้าใจว่าไม่ได้ก็ไม่ไม่ใจความสุขอยากจะให้วุ่นว่อนจึงค่อยไม่ความสุขความเข้าใจมันผิดไปอย่างนี้ความเข้าใจของคนเข้าใจว่าสุขเป็นทุกข์เข้าใจว่าจิตวุ่นว่อนนะเป็น แต่พระองค์เทศนาว่ะจิตัสสาธรรมโทธรมโธสาธุท่นว่านั้นคนที่ฝึกหัดจิตแล้วนั้นได้ดีแล้วนะเป็นความดีอย่างยิ่ง <c oughs> คิดดูมาดูบัวดูสัตว์สารสิ่งต่งตงางๆก็ฝึกหัดได้ใช้ได้นะ อย่างมาแด่ก่อนเดีย๋ยวนี้ไม่ไม่ค่อยเห็นคนหัดมาเท่าไหร่นะสมัยก่อนนั้นมาเขียมรถให้อยู่ไงมันก็ยืนหนึ่งน่ะตั้งสามสี่ชั่วโมงไลยยืนนคงเถียทถ้ามาฝึกาัดตีแล้วถึงเยอคของจะหนี้ไปเอาไว้กับรถนั่นแหละให้มัน ที่ยมนัดอยู่นั่นแหละมันก็อยู่คงที่ไม่ต้องลำพังเขาน,น,น,นั่นก็เป็นความสุขของเจ้าของอันนี้น <c oughs> ถ้าจิตของเราอยู่คงที่แล้วเอาตั้งไว้ไหนก็อยู่คงที่อย่างนั้น,ไ,น,ออน,นไม่หวั่นไหวไม่คลั่งเลววุ่นวาย ไม่สรงสใส่เป็นอารมณ์ตา่างๆนั้นฉันบอกว่าได้ความสุขความสุขเป็นจริงอย่างนั้นแคนเราเนี่ยไม่เห็นความสุขในการสงบจึตต้องวุ่นวายหาสิ่งตา่างๆให้มีเครื่องเล่นเครื่องอยู่ เครื่องเล่นเครื่องอยู่ของจิตอะไรเครื่องเล่นเครองอยู่ของจิตตัณหาลมมันจะสิเมื่อจิตมันสงบมันมีอารมณ์อะไรนิ่งเงียบสนิทสนิทนิ่งอยู่เฉยๆนั่นเลยเข้าใจว่าไม่ไม่ไม่มีครบสุก ความที่เข้าใจผิดนั่นะยากดิขอให้เข้าใจถูกตามจริงก็แล้วกันความสุขคืออะไรปารถนาอะไรเราปฏิบัติเดี๋ยวนี้เราต้องการอะไรเราต้องการความมุ่นหวายเราต้องการความสงบสุข ก็บอกแล้วว่าความสงบสุขไม่ใช่วุ่นวายใช่วันวายวุนวยว่นวายสุขต้องใส่สุขไม่ได้พูดอย่างนั้นต้องการความสงบสุขแล้วก็พูดกัน,นชัดเจนอยู่แล้วความสงบยังไม่เกิดความสุขแต่ทําไมจริงอ่ะไปเข้าใจผิดกันอย่างนั้นความที่เข้าใจผิดนันเพราะเหตุที่ว่าเราไม่ยินดี ไม่อิ่งใจพอใจกับควมีอยู่ข้างตน้นตอนมีความสุขอแล้วไม่พอใจในสิ่งนั้นมันยังค่อยเดือดร้อนเป็นทุกข์ถ้าไดก็ตามเึอคนมีคนรวยถ้าได้ก็ตามเถอถ้ารวยไม่พอถ้ามีไม่พอก็เป็นทุกข์เหมือนกัน คนมีความสุขพระเหตุที่อีกพอกับของความมีของของตนสันตุทีพระมังทนานพระองค์เทศนาวความยินดีตามมีตามได้เยาะเย้ยเป็นความสุขอันหนึ่งหมายความว่าตามมีตามได้ไม่ใช่ไม่หาหามาเท่าใดได้เท่านั้น มินดีกับที่ตนได้นั้นพอใจแล้วที่ตนได้นั้นคั้งทีดีพอใจในที่ตนได้วัานั้นก็ใช้จ่ายเท่าที่มีอยู่เท่าที่เป็นอยู่มันก็พอใจมันก็อิ่มใจมันก็เต็มตต้นขึ้นมาสิมันก็อิ่มมาสิคนน่ะได้เท่าใดไม่พอใจอยากได้มากๆยี่เงินไปมีมากก็ไมืันก็คนจนมีมากก็เหมือนกับคนทุกมีมากก็เมือนกับคนจน จนคือคือความไม่พอเป็นทุกข์คือความเดือดคือคือเดือดร้อนในใจอยากจะให้มีมากขึ้นไปความทุกข์กับความจนมันต่างกันแต่กันนั้นไม่แนวเดียวกันน,นัเนี่ะสันหารยินดีพอใจเท่าที่มีอยู่ ไม่ใช่ไม่หาเขาบอกบางคนบอกว่าสันทุกิีก็มำงานเานังยินดีตามมีตามได้ไม่ได้จนเลที่เมืองไทยของเราไม่เคยทะยานดีหรอกน้องได้จนนลทีนั้นเข้าใจผิดกันอย่างนี้หาได้เท่าใดเราไม่ใช่ไม่หาหาเหมือนกัน ธรมาค้าขายหายอยู่ฮะกินทุกสิ่งทุกส่วนหาเหมือนกันจะได้มาแล้วนั้นยินดีเท่าที่มีอยู่ไม่ใช่ไม่หาคือว่าหาอยู่แต่ได้มาแล้วท่านยินดีกับที่ได้นะั้นไม่ใช่ไม่ให้หาหามาได้แล้ว,ลวยินดีกับได้แล้วของที่มีอยู่นั้นท่านว่าอย่างนั้นข้าหมายความว่าหายอยู่แต่ยินดีกับของที่มีอยู่ ไม่ใช่ไม่หาเขาเข้าใจไม่หาเฉยเลยยังคนที่เข้าใจว่าไม่ยินดีตามมีราได้ดนี่นเ,เข้าใจไม่หาเฉยเลยความเข้าใจทิดเช่นนี้ยิงค่อยไม่เข้าใจในคุณธรรมคุณศาสนาของ,รของ,รงประสงค์ของศาสนายังไปเหตุในวุ่นวายเราเยินดีกบ อารมณ์ของเราเราไม่ใช่ว่ะเราไม่ป,ปฏิบัติเราไม่ใช่ในชตามนัสสังสารเมามัสสังสารแล้วมันอยู่แล้วมันวางแล้วแล้วมันถอนลงไปแล้วมันสงบแล้วให้ยินดีกับความสุขความเออได้ยินดีกับความสงบมนันนะมัน,นก็เกิดสุขขึ้นมาทำให้ยินดีกับเป็นทุกข์ก็ล้าไปคำนั้นกับมีกับจนนั่นแหละ มันก็คนมีก็คนจนนั่นแ <c oughs> หละเห็นความสุขของตนเป,นปน็นของปลื้มได้ของหน้าปลื้มปิติการที่จะให้เห็นความให้เห็นความสุขความสงบนั้นต้องพิจารณาไม่ใช่ไปพิจารณาจะให้เกิดความสุขไปเฉยไม่ไม่คนยินดีกับความสุขเฉยไม่ได้ ต้องพิจารณาพิจารณาถึงเรื่องอดีตที่ล่วงมาแล้วแต่ก,ก่อนแด้กเกา่าเยอะแยะหลายพบหลายชาติ <c oughs> มันวุ่นวายมันสงสัยมาใน้พนี้ชาตินี้ก็วุ่นวายสงสัยอย่างนั้นกังวล ยึดถือนั่นนี่อยู่ไม่ละไม่ถอนมาขนาดนี้มันสงบลงไปนั่นความสงบมันน่แหละไม่ใช่ของทำง่ายๆคนตั้งร้อยตั้งพันตั้งหมื่นนึ้งแสนจะได้สะกคนก็เสียยากน,นี่เราได้แล้วม,มันยังเกิดพึงปีติมันเกิดพอใจ นคื็ควนมินดีกับของที่เรามีอยู่ให <c oughs> ้หาว่ายอย่างนี้ยังจะเกิดความพอใจความอิ่มใจความอิ่มใจความพอใจเราในธรรมะที่เรามีอยู่เป็นอยู่นั้นเขาเป็นของ ค็เป็นความสุขอันเงไม่มีอะไรกอเอาเบื้องต้นนึงตื้อน,น,นี่แหละเดี๋ยวนี้เรามีชินเรามีมีความสงบสุขอย่างว่าชิ้นหาที่ 5, 8, แปเราก็ละได้แน่ข้อหมดเว้นอนั้นอันพวกชาวบ้าน หรือพวกที่ไม่ได้รักษาศิลมากยิ่งกว่าเก้าจุเก้าเวอร์เซนที่ไม,ม่มีชิ้นห้างอันเหลืออยู่เพียงเปอร์เซนต์เดียวเท่านั้นอันเราอยู่เดียวนี้แหละเพียงเปอร์เซนต์เดียวเท่านัออ้นเลยอาจจะขึ้นเปอร์เซนต์ตั้งอีกก็ได้ที่รักษาศิลที่บรเวนจากความชั่ว ที่หวังความบริสุทธิ์เขาก็หวังเหมือนกันความบริสุทธิ์แต่เขาหวังโดยคาดคะเนโดยคิดนึกไม่ถึงว่าความสุขจะเป็นอย่างไรนั้นมันจะสุขอย่างนั้นจะสบายนั้นความสุขของเขาจะมีจะรวยยังมียติเกียรติยชื่อเสีย,ย,ย,ยงโด่งดัง คนนี้ยอมนับถือโน่นเลยคนยนี้คิดของเขาอันพวกเราปฏิบัติหวังเอาความสุขอันที่เราละความชั่วนั่นต่างหากไม่ได้หวังเอาความได้เอาเกียรติยศชื่อเสียงด้วยความชนะเสน,นั้นเราเป็นความสุขเราละความชั่ว คิดววะาละความวชัว่วใดเป็นความสุขของเรานี่สินห้าแล้วก็ลาในห้าหอมันก็เกย็นอิม่มองยิ้มใจขึ้นมาเอาตื้นตืนเนี่ยขอาวิยาณาอย่างนี้มันก็สบายใจจิตมันก็สงบพยยิจารณาเรื่องสินีลมันเรื่องสงบเอง ท่านเห็นความวุทนวายของตนอย่างสงบเองเนี่ยว่อออาสิรานสติสงบเยาะเย้ยต้งไปมันก็ไม่มีอะไรนับพิจารณานั่งความสุข,ขนั้นอีกละเอียดลงไปพิจารณา,านั่งความสุขอนั้นที่จะละความที่จะได้ความสุขอันนี้ไม่ใช่ควาง่าย น่ากังวลเขี่ยของผัวพันารพัดทุกอย่างเนั่นงแต่ทินห้าไปละคนมากยิ่งกว่ามากในโลกตอนนี้ที่มันยุ่งเหยิงเรื่อสิ่งสรัตั์ทางๆวงใครพูดอะไรก็ลองพูดลองดูเถอะคนร้อยตั้งร้อยละพูดออกาไม่ได้ว่าทุกทางนั้นมีนมันมีความสุขสักคนเดียว ข้าหาครูบาอาจารย์เข้าหาพระเจ้ะทรงทำบุญทำทานภาวนารักษาศีลเพื่อพ้นทุกข์ทั้งนั้นไม่เศร้าทุกข์อะไรต่ออะไรจนพูดไปถูกทุกข์ของคน <c oughs> ทุกข์กายทุกข์ใจรวมไปทุกข์กายทุกข์ใจอันที่จะสุกกายสุกใจมีกี่คนเหรอนี้ ถึงว่าสุขกายสุขใจนั่นนะมันเป็นของดีมากเป็นของหายากที่สุดเอาละถึงทุกถึงสุขกายสุขใจก็ถึงมันจะได้ทึกกี่มากน้อยวันหนึ่งวันหนึ่งมันได้กี่มากน้อยมันมีแต่ดินลนกระเจือกกระตนเลยหาของทุกนั้น ความเขียวของนุ่นเนีอะไรต่างๆท,ทุกอย่างคมยิดคงถือแล้เดือดร้อนวนวายเนี่จริงว่าการทำภาวนาต้องกล่าวถึงเรื่องจิตจิตตัวเดียวเท่านั้นนะมัต้องพูดอื่นไกลเมื่อถึงจิตแล้วมันก็ เ้ารวมถึงสมาธิภาวนาเมื่อถึงจิตทีเห็นจิตที่มันยุ่งหววุ่นวายมันตั้งกระายมันเสือกกระสนงกระเสือกกระสนหรือจิตที่ไม่พอใจในในในความในความสงบของตนนั้นมันก็เป็นทุกข์อีกเห็นจิตเป็นสุขเห็นจิตสงบเห็นจิตเยือกเย็นนั้นยินดีพอใจกับเรื่องจิตถึง งบมาน,นั้นมันก็อิ่มเต็มตื้นขึ้นมาความเต็มตื้นนั้นเป็นของหายากเงินหมื่นเงินแสนที่ไปซื้ออก็ไม่ได้แล้วไปขายคนอื่นตั้งล้านก็นไม่ได้ตั้งเล้าร้อยล้านก็นไม่ได้เงินของเฉพาะส่วนตัวจะไหนกันอีก ความสุขเน่ฉะนนั้นเอาละเ <c oughs> ทตนี้การฝึกหัดใจใครเป็นคนฝึกหัดใครเป็นคนฝึกหัดใจใหขคลองแลกเหมือนกันนั้นเป็นเหตุให้คิดให้พิจารณาให้ให้ถี่ถ้วน เงจะเข้าใจฝึกหัดใจแล้วใ,ใครเป็นคนฝึกหัดแล้วใ,ใครเป็นคนได้รับความสุขแล้วใ,ใครเป็นคนได้รับความทุกข์ถ้าม่ฝึกหัดใจเขาใจนั้นได้รับทุกข์ถ้าฝึกหัดใจเขาใจนั้นได้เป็นได้รับความสุขแล้วใ,ใครเป็นคนฝึกหัดใจกรับ เอาสติฝึกหัดใจสติควบคุมใจให้อยู่สติคือความรู้ตัวตระลึกสติคือความระลึกได้สัปปัญญาอยู่ด้วยกันความรู้ตัวกา <c oughs> รฝึกหัดใจคือรู้เท่าของเรื่องเรื่องเรื่องของใจคือรู้เท่าของเรื่องของจิต มันคิดมันนึกให้รู้ตัวของมนผู้คิดผู้นึกน่ะเป็นตัวจิตสติเท่านั้นตามรู้รู้จิตเมื่อรู้ตัวจิตมาแล้วมันจะหยุดความคิดความนึกความปรุงความแต่งจะหยุดจะมารวมปิดใจจะรวมเป็นที่เดียวมันยาก ทันท่าไม่เห็นดนวยตนเองเหมันยากถึงเห็นไม่เห็นก็เอาเถอะขอให้เอาสติกตนนั่นแหละวควบคุมจิตให้รู้เท่ารู้เรื่องเขง้ามาหยุดตลอดเอลวลานานนเข้าวันหากจะรู้เองวันอะมันหากจะรวมเองวันอออย่าไปคิดว่าจะให้รวมเรื่อไม่รวมก็อย่าไปคิด จะไปตามรู้เรื่องของจิตแล้วก็พอ <c oughs> มาตามรู้เรื่องของจิตมันหยุดเองมันไม่รวมข้อเป็นใจมันไม่ใช่อยู่ในที่เดียวจิตเป็นของมีตนมีตัวเมื่อควบคุไมได้แล้วมีตัวกลายเป็นของมีตัว <c oughs> ใจเห็นจิตได้จิตเห็นจิตได้ใจเห็นใจได้้ามันเข้ามาอยู่ในที่เดียวแล้วมันเป็นอันเดียวอันหนึ่งอันเดียวก็แล้่มันเป็นใจนั่นแหละใจเห็นใจแคะครับสติควบคุมจิตรู้เท่ารู้เรื่องของจิตคิดนึกปรุงแต่งอะไรตา่าง มันเรียกว่าจิตเห็นจิตท,ที่จะได้รับความสุขความสบายในเมื่อมันรวมห่อเป็นใจไม่อยู่ในที่เดียวแล้วนั่นแหละได้รับความสุขอากาครับสุขอันนั้นเป็นของแปลกสุขไม่ไม่มีตัวไม่ตัวสุขแปลกจากโลกของเขาสุข ุกในทางธรรมถ้าหากว่าแล้วฝ่าฝืนธรรมมันก็เป็นโลกธรรมันั้นจะกลายเป็นทุกข์ไปอย่าอธิบายปฟังทางเมื่ออะไรความสุขแล้วไม่มีอะไรทั้งหมดความเดือดร้อนวนวายไม่มีอะไรทั้งหมดมอยากให้มันเดือดร้อนวนวายมันกลายเป็นทุกข์ พาะมันติดทุกข์มานานมันหลงทุกข์มานานหลงทุกข์เป็นสุขมานานใน,นความสุขปรากฏกันนิดนิดหน่นอยก็เลยเข้าใจเอาเป็นทุกข์เอาทำพ่อหนาเลยทำพ่อะนาลย